สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะ เออ นี่ก็มาทำสวนกันนะฮะยังทำอยู่นู้นนะนู้น เนี่ยผมอยู่ยืนอยู่ไกลๆนะ เพราะเสียงดัง เดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะฮะ อ่ะดูกล้องหลังนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะเนี่ย เออก็ขมักเขม้นทำกันอยู่นะ อ่าวันนี้จะตรงนี้จะตรงนี้จะมีสี่หลังนะครับ อ่ะ สี่หลัง ก็ ทำทุกทุกเดือนนะฮะ ทุกเดือนเลย อ่า อันนี้ก็มาห้าคนนะ ก็ก็จะมีแค่นี้เขาจะวางไว้ห้าคนคนที่ทำสวนแม่บ้านสองถึงสามคนนะ ครับ วางงานที่แม่บ้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่งส่งแม่บ้านนะ อยู่อีกที่หนึ่งนะอีกโครงการหนึ่ง นี่ผมก็มาดู ความเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็จะไป ที่อื่นอีกนะ เนี่ยก็ผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละจะวิ่งตลอดนะ ไป เอาลูกน้องไปทิ้งไว้ บอกงานอะไรเสร็จก็ ก็ไปอีกที่หนึ่ง พอดีรถลูกชายเขาก็มีคันหนึ่งนะก็ ก็แบ่งเบาหน่อยแบ่งเบาผมหน่อยคือเมื่อก่อนก็มี ผมคันเดียวนะ ช่วงแรกๆก็มีผมคันเดียวโอ้ยวิ่งลอก <laughs> หัวเป็นน็อตเลย <laughs> นะ นี่ก็ลูกชายก็ ช่วยขับช่วยอะไรให้ก็ อีกคันสองคันสามคันนะฮะ มีรถสำรองอีกคันหนึ่ง นะ รถสำรองก็รถ รถที่ไปซื้อต้นมงต้นไม้นั่นแหละมีเป็นรถสำรอง คันนั้นไม่ค่อยออกใช้นะฮะ ไว้วิ่งทางไกลวิ่งซื้อต้นไม้ไกลๆไปธุระไกลๆอะไรแบบนี้ ก็เก็บเอาไว้ใช้อย่าให้มันเก่าทั้งหมด <laughs> ก็มีเก็บไว้มั่งนะ เนี่ยริมรั้วก็ต้องตัดนะ เครื่องตัดไม่ถึงนะเข้าไม่ได้ก็คนต้องช่วยตัดนะฮะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็จะมีตัดแต่งมีพรวนดินนะ เดี๋ยวนะมีตัดแต่งที่ยาวๆออกมาแล้วก็ตัดนะ เนี่ยยายบุญก็พรวนดินนะฮะ พรวนดิน เทปูนพรวนดิน ก็พรวนให้ดินมันนิ่มๆนะฮะ พอน้ำลงง่ายนะ พรวนก็คือเอา ก็มีเราพรวนทุกเดือนก็ไม่มีวัชพืชนะ แต่เป้าหมายคือให้ให้น้ำลง ลงง่ายๆนะฮะ <coughs> เป้าหมายที่พรวนนะ นั่นแหละ ให้น้ำลงง่ายๆนะ มีเครื่องเป่า นี่นะวิธี อ่าแล้วครับ หลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะ อ่า นี่ก็ตัดและด้านนี้ยังด้านนี้นะ โอ้ นี่ โดยรอบบ้านนะฮะ ก็รดน้ำไปด้วยนะฮะ รดน้ำไปด้วย นี่นะ ลมดีแล้วก็ลมเย็นนะ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนี่กวาดกันแล้วนะ นี่เก็บงานนะฮะ น่าก็รดน้ำกันอยู่ทั้งนั้นนะ